ปีนทองเลยครับ รถขนไม้ยูคา คนว่าเป็นหยังวะครับเนี่ย
บ่ครับ
ใส่รถ50แรงมาดึงขึ้นบ่พอจะดึงตั้งให้นะครับ เพิ่นว่าขึ้นหม้อแล้วมันไหลขึ้นได้ขวม นี่ถอยไม้คนลง รถมาแตะบ้านเพียเกี่ยวครับเพิ่นมาตัดยูคา <laughs> บ่ซัวดอกครับก็เลยบ่มีใครอยากให้เกิดดอก แม่นอุบัติเหตุ นี่เดี๋ยวคนบ่เป็นหยัง ครับว่าจะดึงตั้งมันสิบ่ค้ำติ
ว่า
รถอีตุกครับ
มันดึงต่ำโพด
ต้องดึงคนเนาะช่วงหนได้วะ
มันต้องความจังซั่นมันต้องสิดึงได้ มันต้องดึงทางมันลง อันนี้ถ้ามันดึงเสมอซั่น
ดึงตูดไปพุ่นก่อนไว้บ่
ว่าสูตรสิบ่หักหมดติ
จังว่าอยู่ เคยแต่ดึงรถไถนำกันมาดึงจังซี่นี่
เอากระบะมันน่ะ พอมันดึงนี่มันดึงเสมอเนี่ย ไม่ต้องดึง เอาความของคนดึงมาพี่
<laughs> เคยดึงก็ติดเนาะดึงแบบนี้ไว้ดึง
มันสอดบ่ได้ว่าดึงได้บ่
หน่วยยานมันดึงขึ้นนะมันอย่างนี้ มันตั้งเอียง
อยากมันผีออกได้นะ
ง่ายไม่ถึงแหนบ
กันมันไปอยู่พุ่นใครได้เนาะ
ง่ายแล้วลองง่ายมันถึงแหนบมั้ง ใช่ มันแหงบ่ถึงลองง่ายมันถึงแหนบมั้ง ลองแหนบ
ฟังแหนบก่อนก็ได้
ระยะเลย
ต้องดึงพี่เหรอน้องบอลเนี่ย ล่อเนี่ยดึงล่อขอล่อเนี่ย
ว่า ว่า
ขอล่อแม่ทิศขอเขาสอดหูล่อนี่ไหม
หมุนวะ
แต่ว่าตัวนั้นก็ตามมือเก้าน้อยเพีย
เวลาเขาดึงเดี๋ยวเขานี่บ่เนี่ย
มันจินี่รอ
เวลาเขากิ้งล้อที่นะ
เอาออกว่าได้เด้
เออมันจะหมุนมาได้นะ
ไม่ได้ก็จะแหนบนี่ละ
เนี่ยเลย
มันแม่นบ่ล่ะ
ว่ากันดึงอีก ไปแล้วเนาะ
ใช้เบรกอีกอะ ได้ปะ
ครับพิจารณาช่วยกัน
ได้
ของที่เลยบอก บอกของที่เลยบอกนายโสนี่นะมันเอาบอก
นะครับเราจะคว้าเทิงเลย
บอก ให้มันลุกไปครอบตัวเลยนะครับ บ่ต้องเป็นกล่องงูเด้อ
ดึงวะ มันอยู่เดี๋ยวเรา ดึงว่าไหน
เดี๋ยวงวดนี้จัดหนักๆเลย
ทะเบียนยังล่ะ
29
29 เหมาแผงเลย
มันหงายท้อง
หงายท้องซื้อกลับตัว
อ้าว62 67
งวดนั่นก็ฝันว่ารถคันนี้เป็นเลนขวมเลขออก29
เนี่ยครับเนี่ยมันจะออกอีกแล้ววะนี่
ฝันว่าแลนไปขวมบึกแบบนึงเลขออก29
ยังจะถึงบ่ เลย ยังมาถึงอ่ะ เลยระวังโซ่เด้อ เดี๋ยวนะครับ ดึงไว้เด้อ ถึงแล้วครับมันหยิบคำนึงเลย เป็นป่วยก็ยิงไว้อีกด้วยนะ คนอย่าไปอยู่ทางนั้นเด้อฮะมันเนี่ย
ปล่อยหรอบ่ปล่อยต้องเอาอัน
ว่างไฟเกียร์น่ะ
เออเขารถไถตึงมันขึ้นไปเฮ็ดดีๆเลย เมียนดีๆเลยเมียนบ่เมียนตั้งดีๆเลย เดี๋ยวเอาตั้งดีๆตั้งดีๆเอาเขาไปประกบดีๆเลย ประกอบดีๆเลย
ทะเบียน6729ครับ เพื่ออย่ามางวดเนี่ย
เอาใส่ดีๆใส่รอบมันดีๆเก็บเอามีดเอาอันเฮ้ยอันนี้เห็นไอ้นั่นมาไหนไอ้ออก ดูจะสร้างได้หรอ ไอ้เสียงไทยมันทำบ่ นี่มี ได้ติดสายหมดเลย เอานั่นบอก มึงมาเบิ่งตัวนี้ของ กูมันสิถึงบ่
เดี๋ยวรถไหนดึงข้างหน้ารถไหน
ตุกบ่ครับ
เอาไม่ทำไปบ่
ไทยดึงโยไว้ครับไว้เอาขั้นนั้นมาดึงไว้
น้อยมาพี่มาแบกไม่เอาทำประคองไปก่อน
ดึงขึ้น
ไปมาทางพี่นะเกียรติอันนี้เป็นคนบ้านเจ้ามาว่าจัง
เอออยากเข้าข้องไว้ <laughs> ผู้ใดล่ะครับอ่ะ
เอาแกนั่นคน มาบังคนโง่เด้อ
เออ
ไม่หากันมึงขวบลงอย่าง
ไม่หาตันเต็มเลยป่ะครับเนี่ย
เต็มเลย
เต็มเลยเหรอ
เออ มวยนี่คนยังไงโดดออก
รถมันลงมาแล้ว
รถมันขึ้นมาพูดมัน
เออ
มันลงมา
เหมือนแห้ง
รถแข็งแล้ว
เออ
ไหลลงมานี่มาค้ำอยู่ต่อนี่ว่ามันสิว่าลง
เออวันนี้มันก็ค่อยๆงวยทันเนาะ
แม่น
เนียนเนียนโอ้
คนขับโดดจดลงกับมันก็งวยลงเลย
อืม มันก็สั่นโพดเนาะ <laughs> เดี๋ยว
ขึ้นสองเกียร์หมดเนี่ย เกียร์ที่แรกขึ้นมาถอยมาฮอดพี่แล้วตามแล้วว่าที่ว่าขึ้นอีก
เออ
บัดนี้จังไดคือดันขึ้นไปอีก
อืม
ดันขึ้นไปอีกไม่ห้องล้อก็ว่าอยู่ขามไม่เลย
ครับ เป็นว่า คันนี้ดึง
มึงจะสอดยังไงกระดง
เสียบกับตามาน้อย เสียบกับตาขันเลยนะเสียบของหูขันนั่นเลยนะขันไม่อ่ะ ที่มันอ่ะ เอาบีกันได้มาเนี่ย
ดึงขึ้นมา
ไม่ใช่รถไปไม่ใช่ รถไปขาก็อย่าเบรกรถรถไหลได้ไหม ไปตัดไปไปตัดไปไปก่อน ขึ้นไปจับพวงมาลัยรถไปนะ
ปล่อยเลยก็ได้หรอก
ไปขึ้นไปจับพวงมาลัยไว้ตัวน่ะ น้อยถอยออกไหมน้อย
คนออกเลยฟังนั่นให้มันงวยลงอีก
อันเจ้าเด้อพี่โน
รถไถดึงไว้
เสียงไทยเห็นไหม
ท้องมันขัดอย่างเงี้ย
ตำไหลวะตำไหลวะ
คำตัวบ่ทั้งไหน
ตุ้มมึงขึ้นไปหมุนพวงมาลัยให้ตรงก่อนตุ้ม เดี๋ยวเอา เอาไปตัดเอาไปตัด
กำจอกำจอ
คำตัวบ่
อย่าเบรกไว้เออ
เอาไปตัด
มันนี่กำเลย
เอาไปตัดตัดมันสีมันตามมา
ตามได้
ตามไหนตามไหน
ตามหลายตามหลาย
ตามเต็มเลย
คำตัวครับดึงไว้ก่อนก็ได้ตัดออกปัดเดียว
ตามไหลไปไหน
เลี้อยแล้วตัดออก ติดตัว
ระวังเด้อระว เด้อ
เบิ่งดีเด้อ
มาเบิ่งก่อนนะมึงนะมาเบิ่งก่อนนะ
ตัดทั้งเหีย
เออดวงตัด
นี่ไม่สอดหมุนได้บ่ รอดอ่ะ ครับหมุนว่าไอ้มันรอมันขึ้นกะไว้
เนาะไม่หนุนน่ะเนาะ
งานครับเหมือนวิทย์เขาอ่ะ
เอาตัวใหญ่ลงมาเลยบ่
เอาถอดเขาจะของสามขอนเนี่ย
เฮ็ดให้มันหมุนเขาให้มันปีนขึ้นเขา
เอาทั้งผม
ตุ้ม
ว่า
เอาเคียงตัดตอนน้ำมันไว้ก็ได้ตุ้มตัดจาก3-4 ท่อนเนี่ย
น่าคำต้น
แต่ว่ามันกิ้งขึ้นเนี่ยมันวิทย์เขามันวิทย์อันนี้ล่ะ
ตัดกะว่าจะ50 เซน
เปิดตุกปูนหมดอันนี้มันหมดแล้ว
ไม่อันนี้จับสอง
เอาของมาหนุนแล้ว
เอามาใส่
หนุนใต้ท้องหนุนเป็นระนาบอะออกมาเลย หนุนเฮียงเข้ามาหนุนเข้ามาเลย
หัวตั้งอยู่เท่าไหร่
โอ้ทั้งหน้าเดี๋ยวตุ้ม เออเพราะว่ารถมันน้อยพี่
หมุนเจียงๆก็ได้อันหมู่นึงอ่ะมันจะได้อันนี้
มาทั้งหน้าเพียมาทั้งหน้าเออเท่านั้นละเอออะไรละ เอามีเท่านี้สิปะ
ขึ้นไปมันตกลงนี่บ่คำอีกว่า
มันทำเหมือนรถ
อืม
แห้งดึงรถถึงแล้วเบิดแห้งแล้ว
อืม ช่วงมันขึ้นมันลงนี่มันสิบ่ซื้อพอดีบ่เผา
วางไหนเนาะเปลี่ยน เอาไม่เบรกตุ้ม เพียกับวางเพียกับวางฮอดเพีย วางเมื่อไหน เออวางไหนยาวก็เลย เออ เออต้นนี่ครับเออ เออ
มันติดวิทย์ป่ะล่ะ
น่าจะ
ลองเบิ่งกันครับว่ามันสิเดินออกไหม
วางเพียๆพี่พร้อมเลยเหรอช่วงมันลงตึกนะมันค่ำอีก
มันสิเดินออกว่าเรื่องกันมันเหยียบหรอ
ห้องมา
เพราะว่าจังซั่นมันขัด
คัดสูงโพดเพียเพียวางมาทางหน้า
พี่เอาวางมาเป็นบันไดพี่มาเออ
เออ เพียไว้ซื้อตอเนี่ย
เออดันไว้ดันหัวต่อไว้
เออ
ถ้ามันตกปึ๊บเนี่ยนี่ค่ำพอดีเด้พอหล่อมันซื้อเผาพอดีนะ
น่าจะวิทย์อยู่นะ เออทำอะไรกันดีพ่อเอา
เบิ่งใหม่
พยายามประกอบ
ค้ำตำอีกด้วยนะ ตำยังไงตำยังเดี๋ยว เออมันเด้งแล้วเนี่ยเอาไม่สอดเลยได้วะเนี่ย
เออ
ไปเลยไปเลย
ไป
ได้แล้วเอา
โอ้โหลงต่ำกันคุณลงมวนไปไหนเนี่ย
ขั้นฝุ่นจะลงหวยด้วยวะเนี่ย เอาไม่ค้ำคัดไว้ขับรอไว้ ขึ้นอีกน้อยวะ
น้อยขึ้นน้อย แล้ว
รถก็ติดเครื่องว่ะติดเครื่องเลยก็รถอ่ะ
น้ำมันเชียงอย่างเฮียบ่ล่ะ
อยู่แล้วนะอยู่แล้วนะ
ครับขึ้นแล้วครับ ที่วิกฤตเลย เปลี่ยนเอารถไถดึง <laughs> มาแล้วครับ
โอ้โหโอ้
พอ เปียก เรียบร้อยครับผม <laughs> จังเลย
นั่นแหละมันแบกดีไรบัดนี้มันก็เลยงับขึ้น
<laughs>
กระบะมัน
เปลี่ยนกระบะเลยเนี่ย
บ่หันเฮ็ดสีเด้
อ๋อครับ
บ่ได้เฮ็ด
70,000กระบะใหม่กระบะนี่
ไม่ มันเหล็กบ่ได้แล้ว
โอ้ยเฮ็ดคนมาอยู่ค่ายเป็นสัตว์ที่ดีขึ้นนะ เฮ็ดจังซี่ผมเห็นรถผมเนี่ย งะเบิดเอารถลากรถเกี่ยวของผมอ่ะ
แล้วมาเห็นเรียนนี่นี่จะขับเนาะไอ้ที่ว่ามีกระบะนี่ได้เป็น มีแตลักขึ้น
อะไรก็สั่นล่ะครับ
ตีออกเอา
นี่แหละร่องรอย
ร่องรอย
ประสบการณ์
นี่ละนักสู้
ได้ประสบการณ์ที่ดีด้วย
แม่นแม่น
ไม่ทำดิ พอไปเอาอันไอ้อย่างนี้นี่นั่น เรียกเลี้ยงไอ้ลูกนั่น แต่หน้าที่เจ้าอันนี้ทุกคน อีกรอดเดียวเขารอดเดียวโฆษณาผิดที่ร้อย
เรียบร้อยครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปครับผม โชคดีมีชัยมีเงินใส่กันทุกคนครับผม สวัสดีครับ